แนะนำ5หนังสร้างแรงบันดาลใจ
ที่หาดูง่ายๆใน Netflix
ในวันนี้ก็พูดกันเรื่องของหนังอีกแล้วใช่ป่ะเบสช่วงเนี้ยหลายๆคนต้องกักตัวอยู่บ้านหลายๆคนต้อง
เออ ช่วงนี้
work from home ก็เลยคิดว่าสิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดเวลาอยู่บ้านก็คือการดูหนังซึ่งหนังในวันนี้ที่เราจะเลือกมาก็เป็นหนังประเภทแบบดูง่ายๆเลยเป็นประเภทหนัง happy หนัง feel good หนังให้แรงบันดาลใจฮะ
ก็คือเราจะแนะนำแล้วก็สามารถดูได้ง่ายๆเลยใน Netflix
ก่อนจะมาแนะนำนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เรื่องแรกก็คือ The Pursuit of Happiness ครับ
Very good, Papa.
น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะหนังเรื่องนี้เคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินนะวิลสมิธปะ
ใช่ใช่วิลสมิธเล่นกับเจแดนสมิธเป็นพ่อลูกกันจริงๆเนี่ยหน้าปกก็เป็นรูปวิลสมิธเดินจูงมือลูกชายอยู่
เออเออ อืม
ก็จะเป็นหนังเล่าเรื่องของชีวประวัติของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคริสการ์ดเนอร์ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่แบบจนแบบจนมากๆจนวันหนึ่งเขาแบบประสบความสำเร็จในชีวิตได้เป็นคนรวยเป็นมหาเศรษฐีแต่ว่าในหนังเรื่องนี้ก็จะเล่า part ก่อนที่คริสการ์ดเนอร์เนี่ยจะไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิตของตัวเองก็คือเป็น part ชีวิตแย่ๆอย่างเงี้ยคริสการ์ดเนอร์เนี่ยเขาทำอาชีพแบบขายสแกนเนอร์กระดูกมันจะเป็นเครื่องเหลี่ยมๆใหญ่ๆซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบล้าหลังมากเพราะว่าในตอนนั้นนะเครื่องเอ็กซเรย์มันมาแล้ว
อืม อืม
คริสการ์ดเนอร์เนี่ยก็เลย ไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพตัวเองอะขายก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีกินข้าวจนสุดท้ายเนี่ยเมียเขาก็ทิ้งไปอยู่เมืองอื่นปล่อยให้คริสการ์ดเนอร์กับลูกชายใช้ชีวิตกันแค่2คน
อืม
ก็หลังจากที่เมียทิ้งอะ part ชีวิตของพระเอกเนี่ยมันก็จะแบบแย่ลงเรื่อยๆเลยเบสแบบไม่มีงานไม่มีเงินกินข้าวบ้านก็แบบโดนไล่ออกอย่างเงี้ยแต่ว่าคริสการ์ดเนอร์เนี่ยเขามีสิ่ง ที่แบบเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของเขาอ่ะ3สิ่งหนึ่งก็คือลูกชายที่เป็นแบบหัวแก้วหัวแหวน2ก็คือความหวังและ3ก็คือแบบอาชีพที่เขากำลังจะเรียนรู้ใหม่ก็คืออาชีพนายหน้าค้าหุ้น
อื
แล้วมันก็หนังก็จะเล่าถึงความแบบ
ม
รันทดของชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะ
ก็น่าติดตามนะเพราะเหมือนกับว่าพอดูแล้วก็สำหรับคนที่กำลังท้อหรืออะไรเงี้ยพอดูหนังเรื่องนี้เราก็จะรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาเลยนะ
อืม ใช่
ว่าคนที่ลำบากกว่าเราอะยังแบบลุกขึ้นมาได้
เออ คือจริงๆอ่ะการรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเหมือนคล้ายๆหนังแบบ
อืม
ให้กำลังใจหลายๆเรื่องที่ผ่านมาแต่เรื่องเนี้ยมันแตกต่างจากเรื่องอื่นตรงที่ว่าวิลสมิธเล่นดีมากมันแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความรักอะของพ่อกับลูกอะ
อืม เออใช
คือแบบพ่อ่ลูกในเรื่องนี้เขารักกันมากๆอะคือไม่ว่าโลกมันจะแย่ยังไงอะวิลสมิธก็จะบอกลูกชายของตัวเองเสมอว่าแบบมันยังดีอยู่อะขอแค่แบบว่าสู้ต่อไปนะลูกอะไรเงี้ยโอ้โหซึ้งดูกี่รอบก็น้ำตาไหล
อืมคือแค่ฟังก็ซึ้งแล้วอะใช
เออ่ อีกฉากหนึ่งที่ คนที่ดูเรื่องเนี้ยน่าจะประทับใจเหมือนกับผมนะก็มันเป็นฉากที่พ่อลูกอยู่กันบนดาดฟ้าแล้วลูกชายก็แบบชูตบาสไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วพ่อมันก็เหมือนแบบบอกลูกชายว่าเฮ้ยแบบอยากให้ลูกแบบเลิกเล่นบาสไม่ต้องเล่นบาสไปตลอดชีวิตอะเพราะว่าอาชีพบาสมันไม่ได้ทำเงินอะไรได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยลูกชายก็โมโหเลยเขวี้ยงบาสทิ้งแล้วก็แบบ ทำไมพ่อต้องมาบอกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะสักพักพ่อมันก็เริ่มรู้สึกผิด แล้วมันก็เดินไปบอกกับลูกว่าแบบว่าถ้าเกิดลูกมีความฝันอะไรอะลูกต้องแบบทำมันอะอย่าให้ใครมาบอกว่าลูกทำไม่ได้แม้กระทั่งตัวพ่อเองอะ
Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me. All right?
All right.
You got a dream, you got to protect it. People can't do something themselves. They want to tell you you can't do it.
โอ้โหมันสั้นมากอะประโยคอะ
ซึ้งมากนะ
มันทำให้เรารู้สึกมองย้อนไปในความฝันของตัวเองอะว่าแบบว่าเราเก็บรักษาความฝันของเราแบบได้ดีมากแค่ไหนอย่างเงี้ยแล้วพอเราโตมาถึงจุดหนึ่งอะความฝันในตอนเด็กของเราอะมันแบบยังเป็นอยู่แบบนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เออ
กันดูเสร็จแล้วกันรู้สึกว่าเฮ้ยเราห้ามท้อนะเบสเองก็ห้ามท้อนะ
ใช่
เพื่อนๆเองก็ห้ามท้อนะแบบทุกคนต้องแบบต่อสู้อะไม่ว่าแบบว่าโลกมันจะแย่แค่ไหนทุกคนต้องแบบสู้กันต่อไปอะเราแบบจะก้าวผ่านมันไปได้
ใช่ค่ะ ใช่
You got a dream, you got to protect it. People can't do something themselves. They want to tell you you can't do it.
เรื่องที่สองนะกันชื่อเรื่องว่าเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่น
เฮ้ยไม่เคยดู
มันเป็นหนังญี่ปุ่นกันที่แบบดูแล้วแบบอืบอุ่นมากในเรื่องเนี่ยเป็นเกี่ยวกับร้านกาแฟแห่งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าภายนอกเลยก็ดูเหมือนแบบเป็นร้านธรรมดาเนี่ยแหละพอเราเข้าไปในร้านเนี่ยเราก็จะเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่งที่แบบสามารถย้อนไปในอดีตได้
อ ม อืม
戻れるんですよね？
過去に戻れるのはあの席に座った時だけ。
ว้าว
แต่ว่ามันก็จะมีกฎในการย้อนอดีตนะ
อ่า
คือพอย้อนอดีตไปแล้วเนี่ย
อืม
ก่อนที่กาแฟจะเย็นเราต้องดื่มกาแฟให้หมดก่อนเราถึงจะกลับมาได้ ถ้ากาแฟเย็นลงแล้วเนี่ยคุณจะติดอยู่กับ
อ๋ อ
อดีตตลอดไป ใช่
ก็มีเงื่อนไขก็มีเงื่อนไขเป็นการย้อนเวลาที่มีเงื่อนไขก็คือ
แต่เงื่อนไขสำคัญนะกัน เมื่อย้อนอดีตไปแล้วเนี่ย
อ่า
เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ผลลัพธ์ยังเหมือนเดิม สมมติว่าการจะย้อนไปหาบุคคลที่แบบเขาเสียชีวิตไปแล้ว
อ่าแล้วเราไม่อยากให้เขาตาย
สุดท้ายเขา สุดท้ายเขาก็ตายอยู่ดี เราไม่สามารถเปลี่ยนไปได้แต่เราย้อนอดีตไปเพื่อ อะไรสักอย่างอ่า
อ่าโอ้โหคมสุดๆอุ้ยแต่แค่ชื่อแบบเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วอะการย้อนเวลาไป่ในอดีตโดยที่เกี่ยวกับกาแฟอะไร
ใช เรื่องเนี้ยเล่าผ่านคนหลายกลุ่มกัน อย่างยกตัวอย่างคู่หนึ่งในเรื่องนะ ก็คือเป็นคู่สามีภรรยาที่ภรรยาเขาอะเป็นแบบอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยจำสามีในปัจจุบันไม่ได้เลยแม้กระทั่งแบบคือเจอหน้าก็คือพูดว่าแบบคุณคือใครคะอะไรเงี้ย
อืม เจ็บ
เจ็บนะ
お会いしたことありましたっけ？
แล้วสามีเขาอ่ะก็อยากนั่งเก้าอี้ตัวนั้นเพื่อที่จะย้อนอดีตกลับไปแบบตอนที่ภรรยาเขาอ่ะยังแบบเรียกเขาแบบเรียกชื่อเขาได้
เจ็บ ยังจำเรื่องราวได้โห
ใช่ แล้วก็แบบชวนให้ติดตามว่าเขากลับไปเราคลายปมอะไรได้อืม
อ่าเฮ้ยอย่างนี้ผมรู้สึกว่าคุ้มอะสมมติว่าถ้าแบบแฟนที่เรารักมากๆเงี้ยวันหนึ่งเขาจำเราไม่ได้อะเราก็อยากจะแบบมีช่วงเวลาที่อบอุ่นอีกครั้งแม้กระทั่งแบบว่า10 นาทีก็พอ
และที่สำคัญนะเขาทำมาจากนิยายญี่ปุ่นกันที่ขายดีมากๆเลย800,000เล่มนู่นอ่ะ
การรู้สึกว่าแบบว่าระยะหลังมาหนังจากญี่ปุ่นที่ทำมาจากหนังสืออะมันจะแบบดีทุกเรื่องอบอุ่นละมุนหลายเรื่องมากกันก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือแล้วแบบได้ดูหนังญี่ปุ่นก็อิ่มเอม
ดีอ่ะใช่ ใช่แล้วคือ ใช่แล้วหนังญี่ปุ่นน่ะคือภาพเขาอะสวยอยู่แล้วอะ
อืม
สีภาพโทนดนตรีแล้วก็แบบนักแสดงอะก็คือแสดงให้อารมณ์มากๆเรื่องนี้รับรองว่าดูแล้วจะรู้สึกว่าอบอุ่นละมุนน่ารักแล้วก็จะเห็นค่าของคนที่อยู่รอบๆตัวเรามากขึ้นด้วย
ใช่
นางเอกอะ
ยังอยู่ที่เกาะญี่ปุ่นเหมือนเดิมฮะเรื่องที่3ของเราก็จะเป็น
อืม
Midnight Diner Tokyo Story ครับเบส
お待ち、お待ち、お待ち。人々が家路へと急ぐ頃。
เป็นซีรีส์ที่แต่ละตอนจะไม่เหมือนกันแล้วก็จะไม่ได้แบบว่าปะติดปะต่อตอนเรียงกันเหมือนซีรีส์เรื่องอื่นๆซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
อืม อืม
ชีวิตของผู้คนหลากหลายไปหมดเลยแต่ทุกคนจะมาเกี่ยวข้องกันในร้านอาหารร้านหนึ่งที่เปิดตอนเที่ยงคืนแกนหลักของเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องราวระหว่างพ่อครัวกับแบบคนที่มากินในร้านอาหารเราก็จะเป็นเหมือน คนดูที่จะไปนั่งอยู่ในร้านอาหารร้านนั้นนะแล้วก็เจอกับชาวเมาส์ในร้านอาหารหลายๆคนเมาส์ถึงเรื่องชีวิตตัวเองชีวิตคนนู้นคนนี้เราก็เหมือนแบบไปนั่งส่องชีวิตเขาอะแล้วก็นั่งกินอาหารอยู่ในร้านไปด้วยอะไรเงี้ยอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆลองดูหนังเรื่องนี้ฮะไม่เครียดจนเกินไปแล้วก็ไม่เศร้าจนเกินไปครับแบบกลมกล่อมเหมือนแบบรสชาติอาหารช่วงนี้ก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้ก็ดูเรื่องนี้ไปก่อนอยากกินอาหารญี่ปุ่นก็แบบดูเรื่องนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสั่งโหเขาทำน่ากินมากซุปมิโซะคือแบบน่ากินมากในเรื่อง
อืม อืม ดูแล้วก็หิวแล้ว
Netflix オリジナルドラマ「深夜食堂東京ストーリーズ」。
เรื่องต่อไปนะการ
อืม
Truman Show
โอ้ เคยดูชอบมากชอบ
เคยดูใช่ปะ แสดงโดยจิมแคร์รีนะ
Truman?
Anything happen? Truman, where are you going?
You can do it.
Is that the best you can do?
จิมแคร์รีนี่ผมยกให้เป็นสุดยอดนักแสดงของแบบทศวรรษ
เออ ใช่
เลยอะ
คือแสดงดีมาก คือเรื่องเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับว่าผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่เขาชื่อ Truman เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่แบบสุขสบายทุกอย่างก็คือราบรื่นไปหมด แท้จริงแล้วเนี่ยเขาถูกออกรายการเรียลิตี้
เขาเกิดมาแล้วก็อยู่ในรายการเรียลิตี้ที่ทุกคนทั้งโลกรู้แต่ตัวเขาเองไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ และทุกคนไม่ว่าจะเป็นภรรยาเพื่อนหรือแบบ ทุกคนเนี่ยต่างแบบ
ถูก ถูกเซต
ใช่ถูกเซตถูกแสดงไว้แบบหลอกเขาอะ
อ่ะจริงๆถ้าเป็นเราเราก็ไม่รู้หรอกถ้าแบบว่าเราเกิดมาอยู่ในพื้นที่แบบอย่างที่เราเห็นนะ
ที่เขาสร้างไว้ไงเขาสร้างไว้แบบเป็นโลกของเขาอยู่แล้วแบบในสตูดิโอที่แบบใหญ่มากๆแล้วก็แบบมีกล้องวงจรปิดแบบเป็น5,000ตัวอะไรขนาดนั้นอะ
เออ เออเออเออจับทุกมุมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จับทุกมุมไม่ว่าแบบเขาจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยอยู่ดีๆมันก็มีเหตุการณ์แปลกๆที่ทำให้ Truman เนี่ยแบบสงสัยว่าเฮ้ยนี่โลกที่เขาอยู่อ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆหรอมันมีวันหนึ่งที่ Truman กำลังขับรถอยู่อยู่ดีๆเสาแบบวิทยุก็คงแบบสัญญาณแบบขาดขาดหายหายๆจนไปเจอคลื่นที่ผู้กำกับเขากำลังสั่งแบบนักแสดงแบบ cut action ใช่แล้วแบบมันตรงกับสิ่งที่แบบ
cut action อย่างเงี้ยนะ โป๊ะ
Truman กำลังทำอยู่
A lot of strange things have been happening. Stand by ring cam.
Is he looking at us?
Does he think he knows? I think I'm mixed up in something. Something big.
We accept the reality with which we're presented.
คือเขาทำออกมาเหมือนกับว่าชีวิตคนคนหนึ่งอะเหมือนเอาไปล้อเล่นเลยเนาะ
เออจริงจริงจริงมันเหมือนแบบเอาชีวิตคนคนหนึ่งไปขยี้เล่นอ่ะ
ใช่ปะ ใช่ก็รู้สึกว่า ชีวิตเขาไม่สามารถทำอะไรนอกกรอบได้เลยไง
อืมหรือว่าพยายามจะออกนอกลู่นอกทางก็มีคนมาตบให้เข้าที่อย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งแบบอยากให้หลายๆคนน่ะได้ดูเรื่องนี้เพราะว่า เรื่องเนี้ยคือทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้เลยว่า เราอะต้องกล้าที่จะออกจาก comfort zone ไม่ว่าแบบโลกที่เราอยู่อะเป็นโลกที่แบบถูกสร้างขึ้นมาเป็นโลกที่แบบไม่ใช่โลกจริงอะ
อืม อืม
เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่แบบเราอยากจะทำทำตามความฝันของตัวเอง
อีกเรื่องหนึงก็คืออย่าตลกกับชีวิตคนอื่นแล้วกันอย่าไปแบบบูลลี่เขาอย่าไปแบบขำเขาเวลาที่เขาแบบเจอเรื่องแย่ๆอะไรเงี้ยแบบเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อืม
Coming to you now from the largest studio ever constructed, it's The Truman Show!
เรื่องต่อไปเลยนะเบสเป็นเรื่อง Why Him ก็เป็นหนังตลกตลกที่การไปเจอมาใน Netflix แบบว่าบังเอิญแค่พิมพ์ใน
อืม
Netflix ก็แบบ happy แล้วขึ้นมาเลยเห็นเป็นแบบเจมส์ฟรังโก้เป็นหน้าปกแล้วเลยกดเข้าไปดูเลย
เรื่อง เออ
สรุปว่าเฮ้ยเป็นหนังที่สนุกตลกแล้วก็ฮาแบบบ้าคลั่งมาก
สนุก
ก็ว่าเรื่องราวในหนังเนี่ยมันจะเป็นเล่าว่าพ่อคนหนึ่งอะ รักลูกสาวแล้วก็ห่วงลูกสาวมากแต่ลูกสาวคนเนี้ยดันไปมีแฟนที่แบบสุดโต่งจัด
Motherfucking Flemings are in the house! Yes!
Oh my God.
คือผู้ชายที่มารักกับลูกสาวของพ่อเนี่ยเป็นคนที่รวยมากแล้วก็เป็นคนที่ถ่อยได้แบบสุดยอดอ่ะคือสักสักทั้งตัวเลยเจอพ่อครั้งแรกก็คือแบบไปสักหน้าพ่อหน้าแม่ข้างหลังอ่ะ เพื่อแบบว่าแสดงความจริงใจให้รู้ว่าเรารักลูกสาวเขาอ่ะ
สากหน้าพ่อแม่ผู้หญิงอะนะ
ใช่ใช่แล้วก็ถ่อยแบบถ่อยมากอารมณ์เหมือนแบบว่าพ่อหิวยังอ่ะจะแดกอะไรดีอ่ะ
เออ โอ้โหหยาบจริง
แต่สิ่งหนึ่ง ที่รู้สึกได้คือเขารักลูกสาวแบบของ พ่อคนนี้มากแต่ว่าเนื่องจากพ่อนะความเป็นพ่อที่อยากให้ลูกสาวอ่ะได้เจอแฟนที่แบบ
พูดจาด
พูดีจาดีนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นสงครามระหว่างพ่อแล้วก็ลูกเขย
เออ เออ อืม
เรื่องราวก็จะประมาณนี้
อ
ไม่มีอะไรซับซ้อืนแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เลยหนึ่งคือความตลกเป็นความเฮฮาความอบอุ่นของครอบครัวอะไรเงี้ยคุณจะได้รับจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลยผมชอบมากตลกสุดๆข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะแต่ว่า
ม เออ อืม อืม
เราก็เข้าใจในมุมมองของผู้ใหญ่นะแต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องโตขึ้นอ่ะแล้วเราก็ต้องเจอความรักในอีกหลายรูปแบบแต่ในปัจจุบันถ้าเรารักคนนี้เราก็อยากให้พ่อแม่หรือคนที่รักเรารักเขาด้วยอะไร
อ่า อืม
ใครที่รู้สึกเครียดๆไม่รู้ว่าอยากได้ความบันเทิงจากแหล่งไหนบางทีอาจจะ
อยากขำดีกว่า
อยากจะเบื่อรายการทีวีฟังข่าวเปิดทีวีก็เจอแต่เรื่องแบบว่าน่าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยก็ลองใช้เวลาสักชั่วโมง45นาทีไปเปิดหนังเรื่องนี้ดูรับรองได้ความฮากากแน่นอน feel good happy แบบโอ้ยิ้มออกเลย และนี่ก็เป็น4หนังกับอีก1ซีรีส์ที่เราหยิบมาให้เพื่อนๆดูว่ามีหนังเรื่องไหนแบบน่าสนใจบ้างมีหนังเรื่องไหนที่พวกเราแบบเสนอแล้วเพื่อนๆชอบ
ชอบเรื่องไหนก็ลองเลือกดูได้เพราะว่าถ้าเรื่องที่เราแนะนำมาเนี่ยก็คือได้แรงบันดาลใจแล้วก็ ดูแล้ว feel good เพื่อที่จะแบบให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจทุกคนเพื่อนๆที่แบบอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆถ้าสมมติว่ามีเรื่องไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาให้พวกเราแบบไปดูได้เหมือนกันนะช่วงนี้ก็ว่างๆ
ใช่ ใช่ หรือว่า ใช่หรือว่าดูแล้วชอบเรื่องไหนก็พิมพ์พูดคุยกันได้ฮะครั้งหน้าเราสองคนหรือว่า LOOKS เนี่ยจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะสู้ๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ